วันนี้จะมาเก็บลิ้นจี่นะคะ เป็นลูกแรกนะคะ จะกินแล้วนะ เก็บแล้วนะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน หวานแค่ไหน เด็ดแล้วนะ เรียบ นี่คือลิ้นจี่ลูกแรกนะคะ ที่เก็บมาจากต้นนั่นเอง ลูกใหญ่มากเลย โอเค เราจะมาแกะดูว่า มันจะมีรสชาติหวานแค่ไหน แค่นะคะ ที่อร่อยอร่อยนะคะ เราจะเทสดูเนาะ นี่ลูกใหญ่เนาะ ลูกใหญ่เหมือนกันนะ โอเคนะคะ ลิ้นจี่ลูกเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะว่า ลูกเนื้อข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไง อุ้ยแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเปลือกหนามากนะคะ เปลือกของเขาหนามาก โอ้โหนะคะ ดู อือหือ เนื้อนะคะ ฉ่ำๆเลยนะคะ เราจะแกะยังไงดี นี่ลูก ลูกแรกของต้นเลยนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ โอ้โหนะคะ นี่เนื้อมันนะคะ จะกินแล้วนะคะ อ่ะ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกิ่งนะคะ GB On Tour Channel นะคะ วันนี้เรามาชมนะคะ ต้นลิ้นจี่นั่นเองนะคะ อายุของมาสองปีเองนะคะ แต่ว่ามีผลผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูหน้าตาของลิ้นจี่อายุสองปีกันค่ะ ว่าเขาจะมีลูกขนาดไหนไซส์ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่คือต้นลิ้นจี่นะคะ อายุประมาณสองปีเนาะ ก็จะมีออกลูกออกผลแล้วนะคะ สีเขียวๆ หลายๆคนนะคะ น่าจะทราบกันดีเนาะว่าลิ้นจี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ เรามาดูในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ ลิ้นจี่นะคะ ผลไม้ที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตนะคะ และโปรตีนมีสรรพคุณเป็นยาช่วยย่อยอาหารนะคะ บำรุงอวัยวะภายในต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม้ามหรือระบบประสาทนะคะ นอกจากนี้ลิ้นจี่ยังช่วยในการบรรเทาอาการกระหายน้ำได้ และหากนำเนื้อลิ้นจี่อะค่ะ ตากแห้งมาต้มกินเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดนะคะ เนื่องจาก โรคไส้เลื่อนนะคะ หรือลูกอัณฑะบวม และยังช่วยรักษาโรคโลหิตจางด้วยค่ะ ปัจจุบันแหล่งปลูกลิ้นจี่ในประเทศไทยจะมีสองแหล่งใหญ่ก็คือบริเวณภาคเหนือตอนบนและบริเวณภาคกลางนะคะ ได้แก่จังหวัดสมุทรสงคราม นอกจากนี้ยังกระจายการปลูกลิ้นจี่ไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย นครพนม และหนองคายนะคะ ส่วนภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดจันทบุรี และภาคตะวันตกได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี แต่ว่าไม่มากนักค่ะ สำหรับลิ้นจี่นะคะที่นำมาปลูกก็คือลิ้นจี่นพหนึ่งนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่เองนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดนครพนมนะคะ ก็คือจังหวัดที่ที่กิ่งอยู่นี่เองนะคะ แล้วก็มีจังหวัดสกลนคร มุกดาหาร และหนองคายนะคะ ในส่วนของงานศึกษาพันธุ์พัฒนาเกษตรกรรมศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานนะคะ ได้นำพันธุ์มาปลูกศึกษาในพื้นที่และพบว่าการออกดอกติดผลและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ดีนะคะ ในช่วงเดือนเมษาของทุกปี ทำให้จำหน่ายได้ราคาดี เหมาะสำหรับการส่งเสริมปลูกเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรค่ะ การปลูกลิ้นจี่นพหนึ่ง การเตรียมพื้นที่มีความสำคัญมาก เพราะลักษณะของพื้นที่แต่ละแห่งนั้นจะแตกต่างกันออกไปนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสองแบบดังนี้ค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ ที่ลุ่มขุดร่องยกแปลงขึ้นเพื่อระบายน้ำนะคะ เพราะลิ้นจี่ไม่ชอบดินปลูกที่แฉะน้ำ ความลึกของร่องประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร กว้างประมาณ หนึ่ง เมตร หรืออาจจะขุดร่องตามความเหมาะสมนะคะ โดยพิจารณาจากความสูงต่ำของพื้นที่และความกว้างของแปลง ไม่ควรต่ำกว่า ห้า เมตรนะคะ ส่วนความยาวของแปลงปลูกก็สูงแล้วแต่ขนาดของพื้นที่ค่ะ แบบที่สองนะคะ ที่ดอนก็คือไถพรวนปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอนะคะ ควรคำนึงถึงแหล่งน้ำนะคะ ปลูกพืชบังลมนะคะ ในส่วนของระยะปลูกนะคะ และวิธีการปลูกก็คือ ระยะปลูก แปดคูณแปด เมตร ก็คือระยะระหว่างต้นคูณระยะระหว่างแถวนะคะ ปลูกได้ถึง ยี่สิบห้า ต้นต่อไร่นะคะ หรือจะเป็น สิบคูณสิบ เมตรนะคะ ปลูกได้ถึง สิบห้า ต้นต่อไร่ค่ะ การเตรียมหลุมปลูกนะคะ ขนาดของหลุมปลูกนั้นนะคะ ถ้าดินมีความอุดมสมบูรณ์ดี ให้ใช้ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ก็คือกว้างคูณยาวคูณลึกนั่นเองค่ะ ถ้าดินมีความอุดมสมบูรณ์น้อย ก็ใช้ขนาด แปดสิบคูณแปดสิบคูณแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังจะปลูกลิ้นจี่นะคะ ก็สามารถที่จะนำวิธีเบื้องต้นนี้นะคะ ไปทดลองปลูกกันได้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะมาดูลิ้นจี่ของพ่อของกิ่งดูนะคะ ว่าลิ้นจี่อายุไม่ถึง สอง ปีนะคะ จะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เก็บลิ้นจี่กันนะคะ ว่าจะได้กินหรือยังนะคะ เพราะว่ามันยัง ยังไม่แดงมากนะคะนี่ลูกนะ ที่มือนะคะ นี่ มาดูลูกนี้ น่ากินนะคะไปดูดีกว่า ตามล่าของ ตามล่าหาลิ้นจี่ที่แดงๆนะคะ เก็บลูกไหนดี เอาลูกนี้เหรอ ลูกนี้แล้วกันนะคะ เก็บแล้วนะ เอาลูกไหนดี เอาลูกนี้แล้วกันนะคะ แกะมา นี่ได้ลูกที่หนึ่งแล้ว ลูกถัดมา ลูกไหนดี
สาเหตุลิ้นจี่ลูกแตกบนต้นเพราะอากาศร้อนเกินไปนะคะ อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเนี่ยจะทำให้ลิ้นจี่แตกแล้วก็ร่วงได้นะคะ
เอาลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้ ดีมากนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า นพหนึ่งนะคะ พันนพหนึ่ง เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ
เนื้อก่อนดูเนื้อนี้
นี่คือเนื้อมันนะคะ
ขนาดขนาดว่า ปุ๋ยอะไรไม่ได้ใส่ทั้งนั้นเลย จะเป็นปุ๋ยเคมีเอ็นซีอะไรไม่ใส่ทั้งนั้น ใส่แต่ฟางแห้ง แบบ ธรรมชาติ
สำหรับใครนะคะที่กำลังจะปลูกลิ้นจี่นะคะ ก็สามารถที่จะนำ ลิ้นจี่สายพันธุ์นพหนึ่งไปลองปลูกกันได้นะคะ ขอขอบคุณคุณพ่อล้วนนะคะที่ให้เรามาถ่ายทำนะคะวิดีโอ ลิ้นจี่นพหนึ่งนะคะ ถึงสวนเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง GB On Tour มาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย